สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมากินไส้กรอกกัน
แล้วถ้าเป็นพี่อ่ะพี่เรา เนี่ย โอ้ยแม่เจ็บตา
ไม่ได้น้ำเปล่านะน้ำโค้ก
น้ำเปล่า
กลายเป็นน้ำโค้ก
เอ้ยกลายเป็นตาม
อันนี้น้ำแข็งละลายนะคะมันถึงเป็นน้ำเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่สนใจเลยคุณ
มาจะไปลงไปด้วย ไปแล้ว
เฮ้ยสนใจเลย
นี่ค่ะวันนี้เราก็จะมากินไส้กรอกกันค่ะ
ไป
แอบถ่ายหนูอะ
ยัดปากกันเลยค่ะ อันนี้คือ
ไปเลย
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 ไปเลยวันนี้เราก็จะมากินน้ำกันนี่คือแก้มโปง
โตมาก
ขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บนึงหลับค่ะ หลับค่ะเตียงวันนี้นะคะ โอ้ยใครก็ได้มาจากการนี้คนนี้ก็ได้
วันนี้น้องเกดจะมาหาน้องมาร์คเอ้ย
เทหน่อย เทหน่อย นี่นะคะเราก็จะเทน้ำติดนี่
เอาเอาเอามามา
เทกันนะคะ มาดูวิธีเทกัน
พอแล้วไหม
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวท้องเสียขี้แตกค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปส่งเกสกันในไม่ช้า
นี่คือบ้านคุณไม้นะคะ
โอ้ยมีจำมันเลยค่ะ
จะมึมไปแล้ว
มีกะทิด้วย
เด็กกรีดใหญ่
น้องกีดอะ
เด็กเด็ก
สวยมากเลยนะคะ
ยกเว้นแต่เด็กกรีดเหรอ
ไป
นี่คือคุณพันธ์อัชราพลค่ะ มีพลเป็นผู้ชายนะคะ
ว้า
แกแหละอ้าว
ชอบมีผู้ชายที่ตัวเสมอ
ตอน ตอนอยู่บ้านนะคะ เขาใส่รองเท้าแม่นแม่น
รู้ได้ไง
เป็นดูสิก็ตอนนั้นน่ะแม่ทำเล็บปิ๊กก็รู้ปิ๊กก็ไปดู
อ้าว
ถึงบ้านแล้วค่ะมีรถบัสด้วยนะคะ
แม่แบบนี้ไม่ค่อยมาป่า
ไปเครื่องยนต์เล่น 48 หน้าร้าน 48
ไปเลยค่ะ ไป ใครนั่งกลางใครผมดิผม
มากลับบ้านแล้วไม่ต้องนั่ง
แม่จ๋าแม่
บายบายเกต.